สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะลองมาหาเงินในเกมซากุระกันนะคะทุกคนดูซิมันจะเยอะไหม ค่ะทุกคนเสียงแค่นี้แหละไป หาเงินกันเลยหาเงิน สุดวิเศษแล้วนะคะทุกคน ค่ะทุกคนมาไปหาตังค์อย่างแรกไปหาตังค์ที่บ้านเราก่อนนะไป ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง โอเค very good ไปต่อบ้านใหม่ อุ๊ยดูผู้ชายดิ เฮ้ย เอ๊ะขโมยตังค์บ้านเขานี่ ทีนี้ก็ไปขโมยตังค์บ้านเขาเฉยเลย เรานี่มัน อุ้ยตกใจ ตายแล้วเจ้าของบ้าน ขอขโมยตังค์หน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค ไปหาอีกบ้านหนึ่งนะ เฮ้ยหาตรงนี้ก่อน ลืมเลยหาตรงนี้ก่อน โอเค มันจะมีตังก้อนใหญ่อยู่ในห้องนอน แล้วก็วางบนหมอน นี่ไง หาที่ไหนต่อหาที่โรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาลโรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาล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  โอเคได้แล้ว ได้แล้วไปหาตรงนี้ต่อโอเคตรงนี้เราไม่กล้าเข้าไปหยิบตังค์ในนั้นแหละเอ้า ทะลุออกมาเฉย เยอะมากเลย จะบอกว่าเยอะมาก ตังค์มันอยู่ตรง
เหรอ อะไรครับ หง
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราไปหา ต่อไปก็เป็นตรงตึกตรงหอนะคะหอ หอค่ะหอ ปึ๊บโอเค มาหาที่คฤหาสน์กันต่อค่ะ คฤหาสน์นี่ก็สวยกันเนี่ย สวยเกินจริงเลย
ค้างเหรอ ไม่เอาอยู่มั่ง
มีอยู่อีกตรงไหน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาตังค์ตอนนี้เราเก็บได้ประมาณ30,000นะคะทุกคนหาตรงไหนได้อีกอ่ะ มันหาตรงไหนได้อีกอ่ะ มันน่าจะหาได้อีกนะ เฮ้ย มีแค่นี้ ถ้ามีตรงไหนช่วยบอกหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองไปเก็บตังค์ของบอสตรงนี้กัน ปึ๊บ เสกพรมก่อน เสกพรมเสกพรม
กี่ขวด
อ้าว ไม่ได้นะคะทุกคนสลบทีได้แค่ประมาณ 30,000 38,000นะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย
2 62